ที่มาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านราชา
ไม่เป็นไรว่าแต่ท่านเถอะมาขึ้นเฝ้าเราทำไมต้องพกมีดพกไม้มาด้วย
วันนี้กระหม่อมฉัน ไม่ได้มาถวายความเคารพแต่ที่เคยทำแต่ต้องการมากราบทูลความจริงเหตุการณ์เมื่อเกือบ20 ปีก่อน ระหว่างกล้าหม่อมฉันกับคุณอาจ หม่อมฉันเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมา แล้ววันนี้ที่กระหม่อมฉันมา หม่อมฉันคุณหารต้องการปฏิวัติคุณ
หาร ไอ้บัดซบ
วันนี้ตายแน่
คอย เราด้วย โถยหานกูเพิ่งเห็นว่ามึงเป็นเช่นคนชั่ว
มีใครวะ
ไอเรื่องบาปกรรมมึงนี้ไม่กลัวพวกมึงนี่มันชั่วต่ำช้า กูมาหลงกลไอ้คนคดตัวกู จึงได้หมด ราคา ระวังตัวให้ข้าด้วยไม่ต้องห่วงความบาด
ก็เพราะว่าท่านหูเบา จึงโง่เข่าเกินคน
มึงตายแน่
บ้าน
พวกเดียวกัน
เมืองนี้จึงมีบนเพราะมาเชื่อคนอย่างข้า
นี่บอกองค์ทรงชัยฟังให้ชัดๆขอ ปฏิวัติชิงวัง
เซ็งอยู่ว่าง
เล่นอยู่ว่างๆอย่าสร้างความหวังให้พวกขุนนางภาวะ วันนี้มาถึงข่าวตาย
เอาไว้วะ
ศรีวิชัยราชา
ฆ่ามัน
อ้าว
โอ้เฮ้
เข้ามา
ด้วยความแค้นครับถูกเผาเรือเสร็จแล้ว ศรีวิชัย โอ้ ไอ้หมอก็ตามหาลุงอาจยังไม่เจอเลยครับ โอ้เฮ้ ไอ้หมอ ไอ้หมอเว้ย
หลงไปหม้อยังไม่เจอเลยครับนี่ แกนี่คบไม่ได้
ทีหลังนะมึงกับกูตัดกัน ตัดขาดกันไปเลย
แต่เรื่องอะไร
มึงเอ้าก็มึงทิ้งกูได้ยังไงถ้ามึงเห็น
ใครทิ้งใคร
กูหันหลังมามึงก็หายหัวไปไหนแล้ว
แล้วแกไปไหนมา
ก็มึงจะเดินไปไหนมาบอกมึงไม่กูไปเจอลูกศัตรูมันจะฆ่ากูแทบตายเนี่ย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ใครอ่ะ
เฮ้ย โอ้
ศรีวิชัย มีทางรอดหรือ
เข้ามา โอ้โหเอาอีกแล้ว ลิเกที่ไหนโอ้โห
ต้องตาย
เขาสู้กับใครเนี่ย
นับวันมึงยิ่งบ้าแล้วนี่เฮ้ยลุงอ่านได้ศัตรูรู้เรื่องไปแล้วไป
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องไป ไอ้หาไล่ข้าไปรู้ไหมใคร
ไม่รู้
เจ้าศรีวิชัย
อ้าวเจ้ายังต้องไปช่วยเลยไปแล้วไป
ไม่ต้องไป ก็เขาหูเบาคิดว่ากูไปชู้กับเมียเขาเนี่ยตอนเนี้ยไอ้หานก็บ่นแน่เลยปล่อยเลยเวรกรรมตามแล้ว
คือว่าง่ายๆแกจะไม่ไปช่วยเจ้า
ไม่ไป
ลุงอ่าน
ไม่
ถ้าเกิดว่าแกไม่ไปช่วยเจ้าเนี่ยนะข้าไอ้หม้อเนี่ยจะถือว่าแกเนี่ยเป็นชู้กับเมียเจ้าจริง
เฮ้ยไอ้โม่ไม่ปากเบามึงนี่พูดมาก
ไม่รู้ละ
อ๋อ ถ้ากูไม่ไปจะหาว่ากูไปชู้กับเมียเขา
ใช่
ถ้ากูไปแล้วเลิกพูดเลยนะแต่ว่าต้องทำตามกูนะ
ไปช่วยเขาก่อน เขาต้องของแผ่นดินไปแล้ว
ไป ต้องทำตามกูนะ
ช่วยด้วย
อ้าว แล้วคุณอาจจะไม่บอกก็รีบเดินทางมาช่วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย อ้าว ไอ้อาร์ตอ้าวอีหาน
เฮ้ยเป็นผู้ชาย
อีหาน
อีหานพ่อมึงอะดิ
ผู้ชายเปล่า
กูเป็นผู้ชายมาเรียกอย่างอีหาน
มึงจัดการได้มั้ย
จัดการเอง
มึงใคร
กูไอ้หม้อคนเดิม
ไอ้หม้อคนเดิม
ใช่
กูไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นใครอ่ะแต่มึงมีอะไรดีวะไอ้หม้อ
กูไม่ดีอยู่แล้วล่ะ
กูจำไม่ได้
นั้นมึงเข้ามา
ขอทบทวน
โอ้ ย แล้วเฮ้ยจึ๊ก
โอ้โหมึง เฮ้ย
เจ็บตัวเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หม้อไอ้หม้อตับ้
โอ ยเฮ้ย
ไอ้หม้อ นั่นไงกูมัน
ไหน แค่ง้างมันก็กลัวแล้ว
มึงง้างน่ากลัวมาก
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้โหเอาอีกแล้ว เฮ้ยใครอะวะ โอ้โหเด้ง เด้ง
บัลลังก์แห่งนี้ ถ้าข้าพเจ้า ไม่อนุญาต ใครก็นั่งไม่ได้ ไอ้คนละ
เฮ้ย
ทะเลาะกับเมียมาปะเนี่ย
มึงเล่นเรื่องอะไรอ่ะ
แล้วเรื่องอะไรอ่ะ
หนามยอกอก
นึกว่ารักเก่าที่เขากา
เขากาเขากา ขยัน
นี่แถวเรือเรา
มา
นี่
เฮ้ยเจ้า
ไหน คนไหนเจ้า
นี่
ชุดขาวอ่ะแล้วนู่นไม่ใช่เจ้าไหม
อันนั้นขี้ข้าเขา กูทำอะไรกูทำตามนะ
ไป
ว่ายังไงล่ะพ่อเอ้ยพ่อเอ้ย ไป
อะไร
ไอ้ค้อนเขาเนี่ย
ต้องให้ค่าคอนี่
มึงต้องโกรธเป็นกูสิวะ
ต้องทำเหรอ
ไป
เจ้า อะไรของมัน
แหมมึงนี่ ว่ายังไงล่ะพ่อ ยพ่อเอ้ย พ่อหลอดไฟ แหมเมื่อก่อนหน้ามืดตามัวใครพูดกับเชื่อเขาหมดเดี๋ยวนี้เป็นไงสว่างสวัยขึ้นหรือยังล่ะพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยพ่อหลอดไฟ
จ้าพ่อดอกลำโพง ไอตอนแรกนะฉันน่ะไม่ค่อยได้ยินอะไรเลยหูฉันน่ะแต่ว่าตอนนี้น่ะฉันน่ะได้ยินชัดแล้วจ้าพ่อดอกลำโพง
คนไทยสมัยนี้นี่แปลกเลยจะคืนดีกันก็ไม่พูดกันตรงๆคนนึงอ้างดอกลำโพงอีกคนนึงอ้างหลอดไฟ เป็นอะไรไปละพวกเครื่องขยายเสียง จะคืนดีคืนดีกันซะ
ว่ายังไงล่ะอาจารย์ศักดิ์
อ๋อ
จะตีหนึ่งอยู่แล้ว
แล้วไปนะ
บอกไปแตกตังค์ตั้งแต่2 ทุ่มไม่ตบรางวัลลิเกเลยเหรอ
แต่ที่นู่นเปล่าฉันนู่นน่ะตากฟ้านะเข้าไปไกล
ว่าธนาคารปิดแล้วล่ะ
มึงอะ
เฮ้ย
แกไม่เข้าไปคุยกับเจ้าเลยเหรอ
กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยอ่ะ
ไม่ต้องคุย
ก็ช่วยเลยก็เข้าไปคุยเขา
ก็ชวนแล้วก็ปล่อยเขาสิ
แกไม่ง้อเจ้าไง
ไม่ง้อ ทำไมต้องง้อ ไม่สมควรง้อ
ก็จริงอย่างแกว่า เราไม่จำเป็นต้องง้อเจ้าแต่เจ้าต้องง้อขาไม่งั้นตั้งวงไม่ได้
ถูก
นี่การพนันจริงๆเชียว
ถวายบังคมพระยะค่ะ
เองก็หาวเลยมึง
อันนี้เจ้าใช่ไหม
อ้าวมองไม่เห็นไง
ก็ไม่รู้ก็ถามก็ไม่เคยเข้ามาไม่รู้ว่าเจ้าเป็นเจ้าใช่ไหมที่ใครเขาเผาเรือนอะไรนั่นน่ะนะเลยโกรธจัด
เป็นเจ้า เพื่อนรัก
เพื่อนรัก
เขาเข้าใจผิด
เขาเข้าใจผิดแต่ตอนเนี้ยคือรู้แล้วไงว่าใครผิดใครถูก
ใช่
ใช่ไหม ทุน งาน
มีพูดจาไปเข้าหูซะแล้ว
ตอนเนี้ยเจ้าเขารู้แล้วว่าใครผิดใครถูกอ่ะ
จริงดิ
ใช่
ยอมก็ได้
เอ็งเข้าไปคุยเขาหน่อย
คุยก็คุยมึงไปเรียกเขามาเลย
มา
ขอเดชะพุทธเจ้าค่ะ
นั่งนี่นั่งนี่เจ้า
กระหม่อมฉันเนี่ย
ลุงอาจแกก็อย่าขี้น้อยใจเกินไปรู้ไหม เพราะว่าเจ้าเราต้องให้อภัยเขา
ไอ้ป้อ มาขวางทางทำไม ผู้ใหญ่จะคุยกันไป
ตลกเนี่ย
ยัง ไม่ไปอีกไป
ไป ลงไป
ไปสิเขาไล่ก็
ไปสิอ่ะ
ไปสิ
เก่งหน้าเก่งตา
มีแต่คน
มึงนี่
ไป ตามอาจารย์
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
มึงเป็นใครเนี่ย
กระหม่อมฉันต้องขออภัยด้วยถ้าพระองค์รู้แล้วว่าใครผิดใครถูกกระหม่อมก็ไม่ติดใจแล้วพระเจ้าค่ะ
ว่าแต่ห่วงแต่เมียรักแล้วก็ลูกไม่รู้ว่าป่านชนี้ราชธิดาน้อยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ถ้าเป็นเรื่องราชธิดาน้อย ยังมีชีวิตอยู่แล้วอยู่กับกระหม่อมฉันขุนอาเองพระเจ้าค่ะ
อ้าวแล้วอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่บ้านของเจ้าหม้อ
อ้าวอยู่บ้านเจ้าหม้อเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพาเราไปหน่อยได้ไหม
พระองค์อย่าไปเลยเรื่องอันตรายที่เกิดขึ้นกับพระองค์ได้พระองค์ไปรอในเมืองหลวงดีกว่าเดี๋ยวกระหม่อมฉันเนี่ยกับไอ้สองคนนี้จะไปนำราชธิดาน้อยไปถวายถึงเมืองเลยพระเจ้าค่ะ
ไปด้วยถ้าอย่างนั้นก็ได้เอาเจ้าจะไปด้วยทำไมไม่ไปกับเราล่ะ
ไม่ไปพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันผูกม้าให้พระองค์ท่านแล้วขี่ม้ากลับเมืองเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น แยกทางตรงนี้พระองค์เสด็จกลับไปก่อนเลยพระเจ้าค่ะ
งั้นข้าไปก่อนแล้วมีโอกาสได้พบกันอาชาข้าอยู่ไหน
เชิญเสด็จบาท โน่นโน่นฝั่งนู้น
มึงขี่ผูกมาให้เจ้าขี่กลับ
ผมไปด้วยนะ
ไอ้หม้อไปบ้านไปรับเป็นจวันเขาเป็นลูกเจ้า
ไอ้จริงปะเนี่ย
ไม่ต้องรู้หรอกเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังกลางทาง
เหรอ
ไป ชมการแสดงต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก
ชมการแสดงกันต่อไปครับ ย้อนกลับมาทางด้าน สมชาย พร้อมด้วย เบญจวรรณ ตอนนี้ทั้งสองนั้น ได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้วครับพี่น้อง
เป็นไงบ้างวันนี้เบญจวรรณน่ะอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
โอ้ ไม่เลยจ้ะพี่เบญจวรรณไม่ได้
เป็นอะไรเบญจวรรณ เบญจวรรณ เป็นอะไรจ๊ะ ไม่สบายหรือเปล่า
เปล่าจ้ะพี่
โอ้
เบญจวรรณไม่ได้เป็นอะไร
เบญจวรรณบอกพี่
แต่ว่า เบญจวรรณเนี่ย ท้องได้3 เดือนแล้วจ้า
จริงเหรอเบญจวรรณ
จริงสิจ้า
พี่ดีใจจังเลยนะทำไมเพิ่งบอกพี่เนี่ย โอ้โห ลุงหลอนเป็นอะไรน่ะ
พี่แมว
อย่าทิ้งแมวนะ
ไม่ทิ้งหรอกหลักฐานทนโทษขนาดนี้
โอ้
อะไรเนี่ย
เบญจวรรณ แล้วทำไม เก็บไว้เป็นความลับไม่บอกพี่เลยพี่ตกใจหมดเลยคิดว่าเบญจวรรณป่วยไม่สบายซะอีก
เบญจวรรณไม่ได้เป็นอะไรจ้ะพี่พี่ดีใจใช่ไหม
กินยากินยา ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยพี่ขอดูหน่อยได้ไหม
นี่แต่มาดูได้ยังไงอยู่ในท้องหนูเลย
เป็น
ฮะ
ท้องหรือเปล่าเราอะ
ท้องสิพี่ท้องได้ 3 เดือนแล้ว
เพิ่งรู้เนี่ยว่า ท้องได้ 3 เดือน
3 เดือน
ใช่
โอ้โห3 เดือน
แล้วพี่แมวกี่เดือนน่ะ
3 เดือน
ฮะ
3 เดือนหรือ3 ข้อ
3 เดือน3 เดือน
แล้วทำไมมันใหญ่มากเลยพี่แมว
โอ้ยท้องสาว
เพราะอะไร
ท้องสาวใช่ท้องสาว
ท้องสาวแต่มันก็ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้หรอก
ก็ไม่จะไม่ใหญ่ได้ยังไงล่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไอ้นู่นน่ะสะกิดทีทิ้งทิ้งสะกิดทีทิ้งทิ้ง
อีแมวกู
ทิ้งระเบิดทั้งคืน
โอ้โหเอาที่รับภาษาที่แจ้งกูอายเข้าอีก
จะอายทำไมล่ะคนเยอะแยะ
คนเยอะแยะนี่กูต้องอาย
มึงอะ หมายทิ้งถี่แล้วเกินโหหมดกันเอาแล้วไม่ห่วงเมียเลย
ดูหล่น
มึงท้องเองมึงก็เดินเองสิ
แต่โถกูไม่ไหวเนี่ย
ระวังระวังพี่แมว
โอ้โห
ถ้าเกิดว่า มีตัวเมียขอแล้วกันนะ
คน
ท้องมึงจะเขี่ยหัวเข่าไหม
โอ้ย
ท้องมันย้วยจังวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่นนะ
อะไร อะไร
กูปวดเยี่ยว
ฮะ
ปวดเยี่ยว
ไปเองเลยที่ป่าจะตีหนึ่งแล้วกูจะนอน
ปวดเยี่ยวหล่นหล่น
ดูหล่นดูพี่แมวหน่อยสิ
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วมาเยี่ยวอะไรหน้าบ้าน
ดูหล่น
นี่มันหน้าบ้าน อัปมงคล
เฮ้ยมันไม่ไหวนะเว้ย
จะ
เร็วอันไว้ อะไร
ไอ้หลอน
อะไรวะนั่นน่ะ
กูเห็นผมโผล่มาแล้ว
พอเด็กแรกเกิดต้องมีผมเลย
เนี่ยผมเนี่ย หายตกใจคุณนึกว่าลูกกูออกมา
กูต้องพกมีดซะมั้ง
ทำไมอ่ะ
ไว้โคนผมที่นี่เนาะ
อย่าโกน
ทำไม
เดี๋ยวไม่สบาย
พี่แมวระวังระวังนะ
โกนไม่ได้นะโกนที่ป่วยเลยนะ
พี่จะถามหน่อย
จ้า
นี่อยู่พี่อยู่กับเบญจวรรณมา ได้3 เดือนกว่าๆแล้ว แล้ว บ้านเบญจวรรณน่ะอยู่กับพี่แมวแค่สองคนจริงๆเหรอ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเบญจวรรณ ยังมีพ่ออยู่อีกนะจ๊ะพี่
มีพ่อ
ใช่จ้ะแต่ว่าตอนนี้พ่อของเบญจวรรณขอไปหางานทำนะจ๊ะพี่ก็เลยไม่ได้กลับมาบ้าน
แล้ว อ๋อก็จริงอยู่นะที่นี่กับในเมืองเนี่ยหนทางมันก็ไกลมากอยู่
ใช่แล้วจ้ะ
จะไปทั้งทีก็ต้องไปให้นานหน่อยแล้ว พี่ถามได้ไหมว่า พ่อของเบญจวรรณเขาชื่อว่าอะไรถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆพ่อเขากลับมาพี่ จะได้ไหว้พ่อเขาถูก
ใช่สิจ๊ะพ่อของเบญจวรรณมีชื่อว่าพ่ออาจจ้ะพี่
เออ
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เบญจวรรณ คือ พี่ว่าคนที่ชื่อว่าอาจเนี่ย สมัยนี้คนชื่อเหมือนกันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย พี่ถามแบบนี้แล้วกันว่าพ่อของเบญจวรรณน่ะ เขาทำงานอะไรจ๊ะ
อ๋อ พ่อเนี่ยเคยบอกกับเบญจวรรณเอาไว้นะจ๊ะว่าเมื่อก่อนพ่อเนี่ยรับราชการในเมืองหลวงมีตำแหน่งเป็นถึงขุนอาจเลยนะจ๊ะพี่
คุณอาจ
ขุนอาจเลยจ้ะ โห อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
คุณอาจ
จะมีลูกเบญจวรรณก็เลยบอกไม่เลยเบญจวรรณขอโทษ พี่สมชาย พี่ร้องไห้เหรอจ๊ะ
เปล่าจ้ะ
พี่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ถึงพี่จะไม่สบายเบญจวรรณ ไม่มีอะไร
แน่ใจนะ
จ้ะ
กูไม่มีพ่อไม่มีแม่หรอก
อ้าว ใครเขาถามมึงเนี่ย
อ้าว เห็นเขาถามกันไงมึงก็ต้องถามดิ
เอาจะได้ไปขอเขาอยู่ไหนแล้วพ่อแม่พี่อยู่ใคร
กูก็บอกอยู่เดียวว่ากูไม่มี
กูถามว่ามึงอยู่กับใคร
อยู่กับพี่ชายอะ
พี่มึงทำมาหากินอะไรเรา
พี่ชายฉันเป็นมือปืน มือปืนที่ระดับโลกเลยนะเว้ย พี่ฉันเนี่ย ฆ่าคนได้99ศพ เหลือศพสุดท้ายเนี่ยครบ100เลยนะ แม่นมาก
สงสัยจะกูซะมั้ง
แม่นจริงๆใช่ไหมลูก โอ้โห ลูกบอกเออ
พี่ไม่เป็นอะไรแน่นะพี่สมชาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ว่าพี่ไป
มันจะฟักแล้วเนี่ย
หายากินก่อนดีกว่านะ
ให้เบญจวรรณไปให้ไหม
ไม่เป็นไรเบญจวรรณกำลังท้องอยู่ นะ
จ้ะรีบมานะ
เออ น้องนนท์
ฮะ
ไป ในครัวกับสมชายหน่อยลุง
ไปทำอะไร
ไปหายาลุ เหมือนจะไม่สบายเลย
ตาเป็นอะไรก็ยกขยิกมือ คบไม่ได้เนี่ยเราอะ
หล่น
ฮะ
ลูกถีบอะ โอ้
ลูกถีบเหรอ
ลูกถีบอะลูกดิ้นมากเลย
กูก็มีนะลูกถีบอะมึงอยากโดนบ้างไหม
คนละถีบกัน
มึงอยู่นี่เดี๋ยวกูไปในครัวก่อนไปหาอะไรมาให้กิน
ไม่ไปไหน
มึงอยู่ไฟไปก่อนเดี๋ยวตอนคลอดจะได้ไม่ต้องอยู่
เจ็บหายกูอังไฟสองอันเลยโอ้โหกูไม่ไหม้แล้วมั้งอะ
อะไร
ลุงหล่น งานเข้าแล้วลุง
เล่นที่ไหนอ่ะ
ลุงช้าจังเลย มันไม่ใช่งานแบบนั้นลุงหลนหมายถึงว่ามันเกิดเรื่องแล้วมีปัญหาแล้ว
มีปัญหาแล้วทายมา เลย
ไม่ใช่ปัญหาแบบนั้นคือเบญจวรรณเป็นลูกสาวของพ่อขุนอาจ
เป็นน้องสาวเองลูกขุนอาจ
ใช่ลุงหลน
เฮ้ยโบราณเขาว่าเขาว่าคนที่เอาน้องทำเมียมันเหี้ยหลังหลัง ใช่หรือเปล่า
ไม่พูดก็ไม่ผิดหรอก
ไอ้ดูสิ
อะไรดูอะไร
ท้องใหญ่จังเลย
ทำยังไงดีลุง
ใหญ่มาก
ทำยังไง
เข้า
เว
ดีแล้ว
แล้ว
ตอนนี้น้องเบญจวรรณก็ตั้งท้องอีกเวรกรรมจริงๆเลย
แล้วขุนอาจยังไม่รู้นะเองเราเป็นลูก เดี๋ยวกลับมาเนี่ยโมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยงคว้ามีดไล่ฟันก่อนเลยเอาอย่างนี้ หนี
แล้วเบญจวรรณกับลูกแล้วลุง
ปล่อยให้คลอดก่อนแล้วเดี๋ยวพอคลอดเสร็จปุ๊บเราค่อยกลับมารับผิดชอบตอนนี้หนีเอาตัวรอดไปก่อน
ไม่ไปนานจังเลย
ก็ได้ สมชายเชื่อลุงนะ เดี๋ยวลุงก็ต้องไปบอกให้พี่แมวเขาหลับพี่แมวอ่ะ
ไปนานจังเลยพี่แมว
พอดีเลยอย่าให้รู้เลย
น้อง
ไม่ต้องห่วง
พี่อย่าไปศึกษามาน้องรู้เปล่า
ศึกษาอะไรอีก
เอ้าเรามีลูกเราต้องคลอดลูกอยากคลอดลูกง่ายๆมา
เออ
มันต้องออกกำลังกายน้องร่างกายแม่เราจะได้แข็งแรงไงเราเป็นแม่
ออกกำลังกายยังไงวะนั่นน่ะยังไงอ่ะ
ใช่ เอาเลยพี่ขอสามชาติหน่อย
โอ้โห เออเออ
อ๋อ
โอ้โห
เดี๋ยว
แมว
แมว
อะไร
ลูกถีบ
กูรำคาญมึงซะแล้วไอ้
พี่มันย้อยมันย้อย
ลูกไหลแล้วมั้งน่ะ
พี่มัน
นี่เดี๋ยวเจอลูกเตะ
ลุงลน
หายลูกไม่ใช่ลูกบอล
นอน
หายเตะเป็นลูกบอลเลย
รีบนอนเถอะนะ
จ้ะ
ไม่เป็นอะไรแน่นะพี่สมชาย
เดี๋ยว ได้กินยาแล้วเบญจวรรณเดี๋ยวก็คงจะหายดีเบญจวรรณน่ะพักผ่อนได้แล้ว กำลังท้องอยู่ลูกจะได้แข็งแรง
อีเมลมึงทำต้นตีนอะไร พอจะนอนไม่ได้นอนในระแวงมึงเนี่ยอ้าว
กล่อมลูกกล่อมลูก
ไม่ต้องกอดมึงนอนเลยจะทิ้งระเบิดแล้ว
สมมติว่าตอนนี้สมชายก็รู้ความจริงแล้ว เขาคิดว่าเบญจวรรณเป็น น้องสาวนะครับแต่เขาได้เป็นเมียเขาจะทำอย่างไร ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้องสำหรับช่วงนี้
เบญจวรรณ เบญจวรรณ พี่ขอโทษนะเบญจวรรณ พี่ไม่รู้จริงๆและพี่ก็ไม่คิดว่าเบญจวรรณ จะเป็นน้องสาวพี่ พี่ไม่รู้ว่าพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา พี่จะต้องแก้ไขมันยังไงดีเบญจวรรณ พี่อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก ถ้าหากว่าพ่อขุนอาจกลับมา พ่อต้องฆ่าพี่ตายแน่ๆ ให้ถือไว้ซะว่าเราสองคน ได้ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันกันไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากว่าชาติหน้ามีจริง พี่ขอให้เราทั้งสองคน ได้เกิดมาเป็นคู่กันนะ เบญจวรรณ พี่ลาก่อนเบญจวรรณ
ตอนนี้สมชายอยู่ระหว่างการ ตัดสินใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ เป็นห่วงลูกในท้อง
ก่อนจะ น้ำตา นั่งมองภาพ เมียยิ้ม แต่ผัว เศร้า เขา อิง ถอยหลัง มาริม เฉลียง คงไม่ได้จูบยอดชู คู่ชื่อ เลยแอบซื้อ ข้างเตียง พี่มองหน้า น้อง ไม่สนิท เมื่อเป็นคู่ชิด คู่ชื่น พี่อัดอั้น ตาตื้น ก็สุดจะฝืน ออกเสียง เบนคือน้อง นี่ท้องคือลูกเหมือนรักที่ผูก ด้วยเชือก ที่ตัดใจ หลายเฮือก หมดทางเลือกทางเลี่ยง อภัยเถิดน้องพี่ขออภัย ที่สมชาย ขอลา บอกน้องเบน เป็นภาษา ใช่พี่จะมา เบงเบี่ยง พี่ไม่ใช่ฉัน ปัญญา ชน แต่มี เหตุผล พอเพียง พี่ไปก่อนนะจ๊ะ
สมชายตัดสินใจ ยังไงก็ต้องหนี ทั้งที่ใจก็รักและเป็นห่วง
ดูลูกเราให้ดี ถ้ามีโอกาสเราคงได้พบกันอีกนะ
ผลสุดท้ายก็ต้องไป เอาละ ไอ้เราจะทำยังไงครับ
อีเมล
จ้า
อะไร หายตายไปสิ ไปก่อนนะ ลูกพ่อ ถ้าท้องแม่มึงแฟบเมื่อไหร่ พ่อจะกลับมาซ้ำใหม่นะลูกพ่อไปก่อนนะ
เสียใจครับกลายเป็นตลกเจ้าน้ำตา หวังจะไปแล้วครับแต่นึกถึงลูก โอ้โห กลับมาร้องไห้เลย
ไปก่อน
ยังไงก็ต้องไป พอนึกถึงลูกเลย โอ้โห อีแมวโอ้โห
เฮ้ย พ่อ
หายไม่ไปสักที
พี่สม พี่แมว เห็นพี่สมชายหรือเปล่า พี่สมชาย
รอน
พี่สมชายอยู่ที่ไหน
รอน
พี่แมว หรือว่าพี่สมชาย เขาจะทิ้งฉันไปแล้ว
อย่าบอกนะว่าหนีไปแล้วนะ
ไปเว้ยพ่อเร็วๆไปบอกข่าวดีเบญจวรรณก่อนเร็วๆ เบญจวรรณ เบญจวรรณลูกพ่อพ่อมีข่าวดีจะบอก
พี่สมชายพี่สม
เบญจวรรณ
พ่อ
เบญจวรรณ
รับหน้าก่อน
นี่เองท้องเหรอเนี่ย
จะพ่อ
โถ่เบญจวรรณ
เบญจวรรณขอโทษ
ใค
เบญจวรรณไม่ได้ตั้งใจ
รเป็นผัวเองบอกพ่อมา อยู่ที่ไหนอยู่ไหนวะ
พ่อจ๋า
มันอยู่ไหน
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วจ้ะพ่อ
มันไปไหนอ่ะ มันชื่ออะไรบอกพ่อสิ
พ่อใจเย็นก่อนเบญจวรรณบอกก็ได้
ไอ้ท้อง
คนที่ทำเบญจวรรณท้องเขามีชื่อว่าพี่สมชายจ้ะพ่อแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
พ่อชั่ว สมชายเหรอ
พ่อจ๋า
งั้นไปกับพ่อ
ไปไหน
จะพาไปหาสมชายเลยไอ้ข้าชั่วทำลูกกูท้องเหรอไปมา
เฮ้ย อ้าว ส่วนทางด้านสมชายครับตอนนี้ หลบหนีครับ
ไปดูหน้ามันว่าใช่คนเดียวพ่อหรือเปล่า เฮ้ย
พี่สมชาย
โอ้นี่ไง
ไม่ใช่
มึงจริงๆด้วย มึงทำลูกกูท้องแล้วหนีมาเหรอ
พ่อจ๋า
ไอ้ข้าชั่วไม่ทำกับกูอะปล่อยพ่อพ่อจะฆ่ามัน
ใช่ สมชาย
ไอ้ชาย
หมดเวลาครับ
มึง ทำลูกกูไอ้ชาย ไอ้ชายอย่าเหรอ
อย่าพ่อ ไม่รู้จริง
มึงตายไอ้ชาย
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับทางด้านอาจารย์ศักดิ์ ขอบคุณท่านผู้ชม
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสามหน่อย ว่าจะคอยเวลาพบกัน ชั่วโมงแรกมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเหมือนกับเดียวเดียว กิริยาท่าทางและวาจาใดที่สุภาพบอกกล่าวทางอะไรไว้นะครับเป็นเพียงการแสดงของเราทางคณะศรรามน้ำเพชรนั้นผมจะเป็นการของป้าเป็นคนสุภาพสวัสดีครับ
ลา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 ขอลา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  ขอลาสวัสดีสวัสดีสวัสดีกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ เฮ้ย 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 สมานเชิญ
สำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาทำการ